ใกล้ช่วงเทศกาลแล้วเตรียมตัวกันพร้อมหรือยังคะว่าจะเอาน้องแมวไปเที่ยวด้วยหรือจะอยู่บ้าน ตามปกติแล้วน้องแมวอยู่บ้านคนเดียวนานๆหลายๆวันได้ค่ะ เพียงแค่มั่นใจว่าอาหารและน้ำต้องเพียงพอและต้องสะอาดด้วยนะ การใช้เครื่องให้อาหารอัตโนมัติสามารถให้อาหารเป็นเวลาได้ แล้วเดี๋ยวนี้มีแบบมีแบตในตัวด้วยนะ จะได้ไม่ต้องคอยกังวลว่าไฟดับแล้วน้องแมวจะได้กินหรือเปล่า การเทอาหารใส่จานเท่ากับปริมาณที่น้องกินคูณจำนวนวันที่เราไปแล้วบวกกันอีกหนึ่งวันเนี่ยก็ทำให้เรามั่นใจได้ว่าน้องแมวมีอาหารที่กินเพียงพอ น้ำพุแมวที่บรรจุน้ำได้เยอะก็ทำให้น้องแมวมีน้ำกินได้หลายๆวัน น้องแมวกินน้ำโดยประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร ต่อน้ำหนักตัว หนึ่งกิโลกรัม คราวนี้ก็ลองไปคำนวณดูว่าน้องแมวของเราหนักเท่าไหร่ สำหรับคนที่ไม่มีน้ำพุแมวก็สามารถเอาน้ำใส่ชามไว้หลายๆชาม เน้นว่าหลายๆชามนะ เพราะบางทีอะน้องแมวอาจจะทำหก หรือว่าน้องแมวอาจจะทำให้มันสกปรกแล้วน้ำมันบูดก่อนที่เราจะกลับบ้าน เพิ่มปริมาณกระบะทรายแมวให้เพียงพอด้วย คือเราเลี้ยงเราจะรู้เองว่ากระบะหนึ่งอันอะมันเพียงพอสำหรับเขาในกี่วัน เราก็เพิ่มเข้าไปให้เพียงพอแล้วก็เพิ่มไปอีกหนึ่งวันด้วย อย่าลืมล็อกบ้านให้เรียบร้อยนะ เพราะว่าปีใหม่บางทีเขาจุดพลุจุดอะไร การที่น้องแมวตกใจอ่ะมันทำให้เขาเตลิดแล้วบางทีคือเขาพังลวดพังอะไรออกจากบ้านได้เลย แล้วก็จะหายไป อากาศมันจะต้องไม่ร้อนอบอ้าวจนเกินไป การตั้งเปิดปิดแอร์และพัดลมเป็นเวลาก็ช่วยได้ดี เราสามารถรีโมทจากมือถือได้ เพราะเดี๋ยวนี้มันมี smart แอร์แล้วก็ smart พัดลมเนาะ แล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยควรมีเป็นอย่างยิ่ง เราจะได้รู้ว่าน้องแมวเป็นยังไง บางทีเราควรที่จะเอากุญแจสำรองวางไว้ในที่ลับตา ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมา เช่นเราดูกล้องวงจรปิดแล้วอะเฮ้ยมันมีอย่างนี้อย่างนี้ ต้องการให้มีคนเข้าไปช่วยอย่างเงี้ย เราสามารถโทรหาคนที่เราไว้ใจ ให้หยิบกุญแจสำรองแล้วไขเข้าไปช่วยเหลือดูแลแมวเรา ส่วนคนที่จะพาน้องแมวไปเที่ยวด้วยสายจูงสำคัญมากๆ คืออย่างแรกต้องรู้ก่อนนะว่าน้องแมวไม่ได้มีหัวไหล่เหมือนคน เขาสามารถพับได้หมดเลย ดังนั้นสายจูงทุกอย่างน้องแมวถ้าเกิดดิ้นจริงๆหลุดได้หมด แต่สายจูงแบบรัดหน้าอกมันจะช่วยให้น้องแมวกระชับมากขึ้น แล้วก็ดิ้นหลุดได้น้อยลง ต้องเลือกให้มันขนาดพอดี แล้วก็ไม่หลวมเกินไป ไม่แน่นจนเกินไป ไม่งั้นน้องแมวก็จะไม่สบายตัว การใช้สายจูงไม่ควรถอดออกระหว่างการเดินทางเลย ไม่ว่ากรณีใดๆ ถ้าเกิดอยู่ในที่พักที่มันมิดชิดเนี่ยจะถอดสายจูงบ้างก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราไปกางเต็นท์นอน หรือว่าในช่วงการขับรถเดินทางเนี่ย ถ้าเกิดแมวไม่ได้อยู่ในกรงควรจะใส่สายจูงตลอดเวลา เพราะแม้กระทั่งแค่แง้มประตูหรือแง้มหน้าต่างนิดเดียวอะถ้าเกิดน้องแมวเขากระโจนหลุดก็คือหลุดไปเลยนะ แล้วน้องแมวเขาไวมากไง เราจับเขาไม่ทันหรอก ตะกร้าหลายๆแบบอะมันแข็งแรงไม่พอเวลาน้องแมวตกใจแล้วดิ้นที่จะหลุดจริงๆอะตะกร้าตัวล็อกตะกร้าส่วนมากคือหลุดไปด้วย ดังนั้นถ้าเกิดเราจะเดินทางไกลหรือว่าหลายๆวัน ควรใช้กรงที่แข็งแรงและได้มาตรฐาน และอาจจะใหญ่มากพอที่จะใส่ชามน้ำหรือขวดน้ำสำหรับเดินทาง กระบะทรายเดี๋ยวนี้ก็มีกระบะทรายแบบพกพานะ ลองดูว่าแบบไหนที่มันเหมาะกับเรา หรือว่าจะใช้กระบะเดิมของน้องถ้าเกิดมันไม่ใหญ่เกินไปสะดวกที่จะพกพาก็เอาไปด้วย เตรียมอาหารให้พร้อมให้เพียงพอมีน้ำดื่มสะอาดสำหรับน้องแมว ทรายแมวก็เอาไปเผื่อด้วยเผื่อหกเผื่อไม่พอหรือว่าน้องแมวใช้หมด แล้วสิ่งที่สำคัญที่ลืมไม่ได้ก็คือทิชชู่เปียกหรือว่ายาพื้นฐานที่น้องแมวต้องใช้เช่นยาแก้แพ้ และเครื่องมือปฐมพยาบาลทั้งหลายเผื่อว่ามันมีอุบัติเหตุต้องเช็คด้วยว่าตรงที่ที่เราจะไปอ่ะมีโรงพยาบาลสำหรับสัตว์ด้วยไหมอย่างน้อยคือสถานพยาบาลสำหรับสัตว์เพราะเราไม่สามารถรู้เลยว่าสมมติว่าน้องแมวจะอุบัติเหตุโดนงูกัดหรือว่ามีของตกใส่เนี่ยน้องแมวจะต้องรีบได้รับการรักษาเหมือนคนเหมือนกันค่ะระวังการตื่นตกใจจากสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยคือหลายๆอย่างอ่ะเราไม่สามารถควบคุมได้เช่นเราไปแล้วก็อาจจะมีคนทำเสียงดังหรือมีน้องหมาวิ่งเข้าใส่น้องแมวไม่เหมือนน้องหมานะเวลาเขาตกใจคือเขาวิ่งเตลิดเรียกเขาหมดหูดับแล้ววิ่งหายไปเลยอย่าให้คลาดสายตาอย่าให้หลุดจากสายจูงมันง่ายกว่าการตามน้องแมวกลับมาค่ะขอให้เที่ยวกันอย่างมีความสุขเดินทางกันปลอดภัยอย่าให้น้องหมาน้องแมวของเราเป็นตัวหนึ่งที่เป็นข่าวเศร้าๆในทุกๆปีที่ครั้งที่เดินทางอ่ะเห็นเยอะมากเลยว่ามีน้องหมาน้องแมวเสียชีวิตอยู่ข้างถนนก็ขอให้ดูแลกันที่ดีและเที่ยวกันอย่างให้มีความสุขค่ะ